สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Diamond Phachara ใน ASMR เล่านิทานก่อนนอนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเป็นคำสาปมัมมี่ตอนที่ 7 นะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม diamond Phachara ด้วยนะครับ ไปกันเถอะทางนี้ ผมพูดพลางยกมือป้องตาจากแสงอาทิตย์เจิดจ้า ร้อนเป็นบ้าเลย แซรี่บ่น ถนนแออัดและหนวกหู เสียงแตรรถดังจนผมไม่ได้ยินอะไร คนขับรถที่นี่กดแตรรถทันทีที่ติดเครื่องยนต์ และก็ไม่หยุดจนกว่าจะขับถึงจุดหมาย แซรี่กับผมอยู่ใกล้ๆกันไว้ เดินแทรกฝูงชนบนทางเท้า ซึ่งมีคนทุกประเภทเดินทางผ่านไปมา มีชายแต่งชุดสูทแบบอเมริกันเดินคู่ไปกับชายที่เหมือนใส่ชุดนอนหลวมๆสีขาว เราเห็นผู้หญิงซึ่งคงดูดีบนถนนสายไหนก็ได้ที่บ้านในอเมริกา สวมกางเกงยืดสีสันสดใสและกระโปรงตามกางเกงสมัยนิยม ผู้หญิงสวมกางเกงยีนตามด้วยหญิงสวมชุดดำพลิ้วยาว ใบหน้าปิดบังด้วยผ้าคลุมหนาสีดำ นี่ไม่เหมือนที่บ้านแน่นอน ผมร้องตะโกนกลบเสียงแตร ผมติดใจฝูงชนที่ดูน่าสนใจ ซึ่งเบียดเสียดกันอยู่บนทางเท้าแคบๆ จนลืมมองตึกกว่าจะรู้ตัว เราก็มายืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นตึกหินสูง ปรากฏอยู่เหนือถนนเบื้องหลังขั้นบันไดชันๆ เราขึ้นบันไดได้แล้ว เราก็เข้าไปในประตูหมุนของพิพิธภัณฑ์ ว้าว ในนี้เงียบจัง ดีใจที่หลุดพ้นจากเสียงแตรดังแสบแก้วหู ทางเท้าแน่นขนัด และเสียงตะโกนของผู้คน เธอว่าทำไมพวกเขาถึงบีบแตรมากขนาดนั้นล่ะ แซรี่ถาม ยังคงยกมือปิดหูอยู่ คงเป็นประเพณีมั้ง ฉันว่า ผมตอบ เราสองคนหยุดยืนและมองไปรอบๆ เรายืนอยู่กลางล็อบบี้เปิดโล่งขนาดมหึมา บันไดหินอ่อนสูงๆทอดขึ้นไปตรงด้านซ้ายมือสุดและขวามือสุด เสาหินคู่สีขาวเป็นกรอบประตูกว้างที่เป็นทางไปด้านหลัง ภาพขนาดมหึมาบนผนังด้านขวาแสดงภาพมุมสูงของพีระมิดและแม่น้ำไนล์ เรายืนอยู่ตรงกลางชั้นนั้น ชื่นชมภาพบนผนังครู่หนึ่ง จากนั้นก็เดินไปทางผนังด้านหลัง แล้วถามผู้หญิงที่โต๊ะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับห้องเก็บมัมมี่ เธอยิ้มให้กับเรา แล้วบอกเราเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร้ที่ติว่าให้ขึ้นบันไดไปทางขวามือ รองเท้าผ้าใบของเรากระทบพื้นหินอ่อนเงาวับเสียงดัง บันไดเหมือนจะทอดขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนปีนเขาเลย ผมบ่นเมื่อขึ้นได้ครึ่งทาง แข่งกันขึ้นไปข้างบนนะ แซรี่พูด ฉีกยิ้มแล้วออกวิ่งก่อนผมจะมีโอกาสตอบ แน่ละเธอชนะผมประมาณ19ผมรอให้เธอตะโกนเรียกผมว่าเตาหรือหอยทาก หรืออะไรสักอย่างแต่เธอหันไปดูแล้วว่าอะไรอยู่ตรงหน้าของเรา ห้องมืดเพดานสูงเหมือนจะเหียดยาวไปไม่มีสิ้นสุด มีตู้กระจกตั้งอยู่ตรงกลางทางเข้าด้านในเป็นรายละเอียดของสถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งซึ่งทำด้วยไม้และดิน ผมเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูให้แน่ชัด ที่ก่อสร้างนั้นมีคนงานนับพันกำลังลากหินปูนก้อนมหึมาข้ามผืนทรายไปยังพีระมิดที่สร้างไว้ส่วนหนึ่งแล้วในห้องหลังตู้โชว์ผมได้เห็นรูปสลักหินขนาดใหญ่ หีบศพมัมมี่ใบใหญ่ ตู้โชว์เครื่องแก้วกับเครื่องดินเผา ตู้เก็บโบราณวัตถุและสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นอีกนับไม่ถ้วน ฉันว่าที่นี่แหละ ผมร้องอย่างยินดีรีบวิ่งไปยังตู้กระจกใบแรก อุ๊ยอะไรน่ะ หมายักษ์เหรอ แซรี่ถามพลางชี้ไปตรงรูปแกะสลักมหึมาซึ่งตั้งอยู่ติดผนัง สัตว์ประหลาดนั่นดูเหมือนมีหัวเป็นสุนัขดุร้ายและร่างกายเป็นสิงโต ในตาของมันจ้องตรงไปข้างหน้าราวกับเตรียมพร้อมจะตะปบใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ พวกเขาจะเอาตัวแบบนั้นไว้หน้าสุสาน ผมบอกแซรี่ เพื่อปกป้องสถานที่นี้น่ะขู่ให้โจรปล้นสุสานตกใจหนีไป เหมือนหมาเฝ้ายามละสิแซรี่พูดพลางก้าวไปใกล้ๆรูปสลักโบราณ เฮ้ในนี้มีหีบมัมมี่ด้วยผมอุทานชะโงกหน้าเหนือโลงหินโบราณ ดูสิแซรี่เดินมาข้างๆผมทั้งๆที่ยังหันไปจ้องรูปสลักใหญ่ ใช่มัมมี่เอาเหอะ เธอเอ่ยอย่างไม่ประทับใจผมเดาว่าเธอคงเคยเห็นมามากกว่าผม เล็กจังเลยนะ ผมพูดจ้องมองผ้าลินินสีเหลืองซึ่งพันแน่นอยู่รอบๆศีรษะและร่างกายผอมๆบรรพบุรุษของเราผอมไม่กุ้งแห้งน่ะแซรี่ตอบ คิดว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะ ผมมองดูแผ่นจารึกข้างโลง ในนี้เขียนว่าชายนะ สงสัยสมัยนั้นเขาคงเดากันไม่ออกนะเธอพูดแล้วหัวเราะคำพูดของตัวเองฝีมือการพันของพวกเขาเยี่ยมมากเลยผมพูดพิจารณานิ้วซึ่งพันไว้อย่างปราณีตตรงมือที่วางประสานหน้าอกมัมมี่ เมื่อวันฮาโลวีน2 ปีที่แล้วฉันแต่งเป็นมัมมี่และชุดของฉันก็หลุดลุ่ยใน10 นาที เธอรู้วิธีทำมัมมี่ไหมผมถามพลางเดินไปรอบๆเมื่อมองมันจากอีกฝั่งหนึ่ง รู้ไหมว่าสิ่งแรกที่พวกเขาทำคืออะไร พวกเขาดึงสมองออกแวะหยุดเถอะเธอพูดแลบลิ้นออกมาแล้วทำหน้าขยะแขยง เธอไม่รู้เรื่องนี้หรอผมถาม ดีใจที่ตัวเองมีข้อมูลน่ากลัวน่ากลัวซึ่งเธอยังไม่รู้ขอร้องล่ะ พอทีเถอะ เธอพูดพลางยกมือข้างหนึ่งราวกับจะไล่ผม ยังน่า นี่สิที่น่าสนใจ ผมยืนยัน ต้องเอาสมองออกก่อน พวกเขามีเครื่องมือพิเศษที่เหมือนตะขอเรียวยาว พวกเขาจะสอดมันเข้าไปในจมูกศพจนถึงสมอง จากนั้นก็ขยับไปมาจนเริ่มเละเป็นโจ๊ก หยุดนะ แซรี่วิงวอนยกมือปิดหู จากนั้นพวกเขาก็เอาช้อนคันยาวๆมา ผมบรรยายต่ออย่างยินดี แล้วตักสมองออกมาทีละนิด ทีละนิด ผมใช้มือทำท่าตัก พวกเขาตักสมองออกมาทางจมูก หรือบางครั้งพวกเขาก็ควักลูกตาออก แล้วตักสมองออกทางกระบอกตา เก็บ ฉันพูดจริงนะ แซรี่ร้อง เธอทำท่าเหมือนจะโถมตัวใส่ผม หน้าเธอเขียวอือเลย ผมชอบจัง ผมไม่เคยรู้ว่าแซรี่จะขยะแขยงอะไรง่ายอย่างนี้ แต่ผมก็ทำให้เธอคลื่นไส้จริงๆ วิเศษมาก ผมคิด ผมต้องจดจำเทคนิคนี้ไว้แน่ๆ จริงนะ ผมบอกเธอ ไม่อาจจะปิดบังรอยยิ้มกว้างได้ หุบปากเธอนะ แน่ละ บางครั้งพวกเขาไม่ได้ดึงสมองทางจมูกหรอก บางครั้งเขาก็ตัดหัวแล้วก็เทสมองออกทางคอ จากนั้นก็ติดหัวกลับเข้ากับลำตัว พวกเขาคงแค่ใช้ผ้าพันมันกลับเข้าที่มั้งฉันว่า เกฟ ผมคอยจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ตรวจสอบปฏิกิริยาของเธอ เธอเหมือนจะคลื่นไส้หนักขึ้น หายใจแรงมากจนหน้าอกกระเพื่อม ผมคิดว่าเธอจะขย้อนอาหารเช้าออกมาหมดซะแล้ว ถ้าเธอทำจริง ไม่มีวันที่ผมจะปล่อยให้เธอลืมมันลงเด็ดขาด น่าขยะแขยงชะมัดเลย เธอพูด เสียงเธอฟังแปลงๆชอบกล เหมือนดังมาจากใต้น้ำหรืออะไรสักอย่าง แต่มันจริงนะ พ่อเธอไม่เคยบอกหรอว่าพวกเขาทำมัมมี่กันยังไงอะ เธอส่ายหน้า พ่อรู้ว่าฉันไม่ชอบ แล้วเธอรู้ไหมว่าพวกเขาทำอย่างไรกับเครื่องใน ผมถาม เพลิดเพลินกับสีหน้าตื่นตกใจของเธอ พวกเขาเอาไว้ใส่ในเหยือกแล้วก็ พลันผมก็รู้ว่าสีหน้าตื่นตกใจของแซรี่ไม่ได้เกิดจากการมองผม ที่จริงเธอจ้องข้ามไหล่ผมไป อะไรนะ่ะ ผมหันหลังและเห็นว่าทำไมจู่ๆเธอถึงทำหน้าประหลาดใจ ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในห้อง และยืนอยู่ตรงหน้าตู้กระจกบานแรก เพียงไม่กี่วินาทีผมก็จำหน้าเขาได้ อาเมดนั่นเอง ชาวอียิปต์แปลกๆผู้เงียบงัน ซึ่งมีผมหางม้าสีดำ และทักทายเราอย่างไม่เป็นมิตรตอนอยู่ในพีระมิดนั่น เขาแต่งตัวเหมือนเดิม เสื้อเชิ้ตและกางเกงขายาวหลวมๆสีขาว พร้อมผ้าเช็ดหน้าสีแดงผืนใหญ่ผูกรอบคอ สีหน้าเขาไม่เป็นมิตรเหมือนเดิม ดูจะโกรธด้วยซ้ำแซรี่กับผมถอยหนีจากหีบศพมัมมี่ และอาเมดก็ก้าวเข้าหาเราอีก พร้อมกับกวาดสายตามองเราจากคนหนึ่ง ไปยังอีกคนหนึ่ง เก็บเขาไล่ตามเรามา แซรี่กระซิบ เธอคว้าแขนของผม มือของเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ออกไปจากที่นี่กันเถอะ เธอร้อง ผมลังเล เราน่าจะหยุดทักทายเขาก่อนหรือเปล่านะ แต่อะไรบางอย่างในสีหน้าขึงขังจริงจังของอาเมดบอกผมว่าแซรี่พูดถูก เราหมุนตัวแล้วเริ่มเดินหนีเขาอย่างรวดเร็วเข้าไปในห้องอันกว้างใหญ่ แซรี่นำผมอยู่ 2-3 ก้าว ผมหันไปเห็นว่าอาเมดวิ่งเหยาะๆตามเรามา เขาตะโกนอะไรบางอย่างใส่เรา เสียงของเขาโกรธเกรี้ยวและข่มขู่ ผมฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไร วิ่ง แซรี่ร้อง ตอนนี้เราทั้งคู่เลยวิ่งเต็มฝีเท้า รองเท้าผ้าใบของเรากระทบพื้นหินอ่อน เราวิ่งอ้อมตู้กระจกใบมือมาที่บรรจุหีบศพมัมมี่ตั้งตรง3ใบ จากนั้นก็วิ่งตรงดิ่งไปตามทางเดินกว้างระหว่างรูปแกะสลักและชั้นวางเครื่องดินเผาโบราณ ข้างหลังผมได้ยินเสียงอาเมดตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดว่า กลับมานะ กลับมา เสียงเขาโกรธมากจริงๆ รองเท้าของเขากระทบพื้นขณะวิ่ง เสียงมันก้องในห้องโล่งๆ กว้างขวางของพิพิธภัณฑ์ เขาจะตามเราทันแล้ว ผมตะโกนบอกแซรี่ที่ยังนำหน้าอยู่ 2-3 ก้าว ต้องมีทางออกจากที่นี่สิ เธอตอบกลับมาอย่างไม่หายใจ แต่ผมเห็นได้ทันทีว่าไม่มี เราเกือบจะถึงผนังด้านหลังแล้ว เราผ่านสฟิงซ์ตัวยักษ์ จากนั้นก็หยุด ไม่มีทางไหนให้ไปอีกแล้ว ไม่มีประตู ไม่มีทางออก มีแต่ผนังแกรนิตที่แข็งแกร่ง เราหันหลังไป เห็นในตาของอาเมดเบิกโพลงอย่างมีชัย เขาต้อนเราจนมุมแล้ว โอเค จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับคำสาปมัมมี่บทที่ 7 แล้วไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในบทที่ 8 ของวันจันทร์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่วงเล่านิทานก่อนนอนของผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน ฝันดีครับ